รถหลุดจอง Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันสิบเก้า คันนี้รถผู้บริหารใช้มือเดียว ไมล์แท้เพียง ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะ สภาพสวยนางฟ้าเลย ประวัติ service ศูนย์ครบนะครับผมตัวรถเป็นสีขาวมุกหรูหรามากๆนะครับ มาพร้อมล้อเดิมขอบ สิบเจ็ด นิ้วยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะฮะสำหรับเบาะผู้ขับขี่สามารถ Memory Seat ได้ สอง ตำแหน่งนะครับผม มีในส่วนของจอกลางกล้องถอยเครื่องเสียง เจ บี แอล เรียบร้อยพวงมาลัย multifunction พร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense นะฮะได้ซันรูฟนะครับเปิดปิดไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรแรงประหยัดนะอัตราการสิ้นเปลือง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง โลลิตรพร้อมรับประกันแบตและก็ระบบไฮบริดนะครับผมราคาพิเศษคันนี้เพียง เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะฮะรถสวยแบบนี้อยู่ไม่นานนะฮะกดดูรีวิวเต็มแล้วคุณจะได้รู้ว่ารถคันนี้สวยขนาดไหนครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมมีรถหลุดจองมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับนี่คือ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลยครับ คันนี้เป็นรถผู้บริหารใช้มือเดียวนะฮะหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครบถ้วนเช็คระยะตรงทุกระยะนะครับสภาพบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับไมล์เพียง ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นครับราคาพิเศษของรถคันนี้นะฮะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นไปดูกันเลยครับว่าคันนี้สวยขนาดไหนนะครับผมสำหรับตัวรถคันนี้นะเป็นสีขาวมุกเลยนะฮะสวยหรูดูแพงครับผมไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับผมสภาพสวยๆโคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผมชิ้นงานกันชนด้านหน้าไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนหนักเข้ามานะครับมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเซ็นเซอร์เนี่ยมีให้รอบคันเลยฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมสวยชัดเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้มีรอยบุบไม่ได้มีรอยลักยิ้มขึ้นแสงขึ้นเงาแบบนี้เลยนะครับส่วนกระจกด้านหน้านะครับ part เดิมโรงงานครับไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมหรือว่าไปอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับรับประกันเลยนะฮะรถทุกคันไม่เคยชนหนักจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำหากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอนะฮะยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะรถของเพชรยนต์ของเรามีรับประกันแล้วก็มีบริการหลังการขายให้นะครับผมคันนี้มาพร้อมกับตัวล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับเป็นแม็กอัลลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้วส่วนตัวยางเนี่ยเป็นยางของ Bridgestone นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ สภาพดอกยางยังดียังลึกยังเหลือนะครับเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะสภาพใหม่พร้อมใช้งานเลยนะครับกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าแบบออโต้เรียบร้อยนะครับผมมือจับประตูโครเมียมกุญแจเนี่ยเป็นระบบ keyless นะครับผมสามารถปลดล็อกรถนะฮะได้ที่ที่ตรงประตูได้เลยนะครับผมแผงประตูเดิมนะสภาพสวยไม่มีช้ำนะครับผมสีสม่ำเสมอกันไม่มีซีดไม่มีจางนะครับตัวรถ body เดิมๆนะฮะไม่ได้มีรอยบุบไม่ได้มีรอยลักยิ้มใดๆนะฮะสวยเดิมทุกจุดแน่นอนนะครับผม ด้านท้ายนะครับไฟเบรกเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะดีไซน์หรูพร้อมพร้อมด้านหลังนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์ สี่ จุดกล้องถอยมีให้เรียบร้อยนะครับโลโก้ทุกตัวอักษรมาแบบครบๆนะโลโก้สัญลักษณ์ไฮบริดนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็กระจกเป็นของเดิมโรงงานนะครับผม part เดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้มีการซ่อมหรือว่าอุบัติเหตุมาแน่นอนนะมีตัวไล่ฝ้ามีไฟเบรกดวงที่ สาม ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผิวพรรณตัวรถโดยรวมถือว่าโอเคมากเลยครับผมคันนี้ใครหาอยู่รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้หลุดจองมาแล้วนะครับมีโอกาสรีบตัดสินใจก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะครับมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับผมไม่ต้องเดินทางมากรุงเทพก็ได้เดี๋ยวผมเอาไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านแล้วก็ออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนนะฮะขอแค่มีรายได้ชัดเจนนะฮะตรวจสอบที่มาที่ไปรายได้ได้นะฮะหรือว่ามีเอกสารยืนยันรายได้ก็ยิ่งดีนะครับผมใครที่อาชีพค้าขายก็ออกรถได้นะครับผมมีหน้าร้านให้ตรวจสอบก็ออกรถได้เช่นเดียวกันนะมาเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของรายละเอียดของภายในตัวรถคันนี้กันบ้างนะครับผม มาเข้ามาดูภายในกันเลยครับนี่ภายในสภาพสวยมากนะครับภายในเป็นโทนสีดำครับผมตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับผม Memory Seat เบาะฝั่งผู้ขับขี่ได้สองตำแหน่งนะครับผมเบาะสภาพสวยยังตึงยังแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยครับผมเอาไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับนี่สภาพสวยมากนะฮะปรับเอนได้นะสำหรับเบาะฝั่งผู้โดยสารนะครับผมคันนี้ก็มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟนะครับผมเปิดปิดไฟฟ้านะครับเพิ่มความโปร่งโล่งนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากขึ้นนะฮะผมเนี่ยภายในสภาพสวยนะเป็นสีดำสีสม่ำเสมอกันไม่มีซีดไม่มีจางแล้วก็ไม่มีรอยช้ำจากการใช้งานหนักนะครับเพราะว่าคันนี้ใช้งานเพียง ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับ แผงประตูเดิมเลยสภาพสวยไม่มีช้ำนะที่วางแขนวัสดุหนังนะครับตะเข็บเดินได้ต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ กระจกเป็นระบบไฟฟ้าออโต้ให้สี่บานเลยนะครับปรับพับกระจกไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับสามารถพับแบบออโต้ได้นะครับเวลาเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะฮะตรงนี้ก็ Memory Seat นะฮะตัวเบาะได้สองตำแหน่งนะฮะโครงสร้างเดิมนะครับน็อตด้านแก้มขวานะฮะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันนะครับหัวน็อตยังคมยังสวย mark สีตามสีโรงงานอยู่ครบๆนะฮะนี่ครับประตูเดิมไม่เคยแกะซ่อมทำตรงทำสีใดๆ scuff plate ตัวรถเนี่ยเงาเงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมในส่วนของแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะไม่มีรอยสนงสนิมจากการใช้งานนะครับหรือว่ารอยช้ำจากการใช้งานหนักเลยนะครับผมตัวนี้ก็มีปุ่มนะครับเปิดปิดในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับผมระบบการลื่นไถลเปิดฝาท้ายเปิดฝาถังน้ำมันนะครับปุ่ม Push Start Engine มีให้เรียบร้อยนะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบ Multi Function นะครับตะเข็บเดินได้ต่างๆครบถ้วนไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยลอกนะครับผมมีในส่วนของพวกระบบ โตโยต้า Safety Sense นะครับเตือนการชนด้านหน้านะครับพร้อมระบบช่วยเบรกเตือนรถออกนอกเลนนะฮะแล้วก็มี cruise control นะครับเป็นแบบ Adaptive นะฮะคันนี้ก็ยังมาพร้อมกับตัว เขาเรียกว่า เป็นเตือนมุมอับสายตานะครับที่มีแสงสีส้มแสดงผลอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าเป็นระบบ Blind Spot นี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ลืมชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะระบบออปชันเนี่ยเรื่องความปลอดภัยค่อนข้างมาให้แบบแน่นๆเลยนะครับรับสายวางสายที่ซ้ายมือพวงมาลัยได้เลยครับมาเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์นะฮะแล้วก็คันนี้เดี๋ยวลืมแจ้งไปมาพร้อมกับตัวเกียร์แบบ Paddle Shift สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยครับมาเดี๋ยวเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทเครื่องกันครับผม นะครับตอนนี้สตาร์ทด้วยระบบไฟฟ้านะเครื่องยนต์ก็จะนิ่งเงียบประมาณนี้เลยนะครับผม นะครับมาครับเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะไมล์น้อยมากครับใครหาอยู่ผมบอกได้เลยว่ารีบจัดนะจัดได้จัดนะครับผมอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของบอดี้ด้านในนะแดชบอร์ดด้านบนสีเขาไม่มีซีดไม่มีจางนะครับมีกระจกตัดแสงออโต้เรียบร้อยนะครับผมไฟส่องแผนที่นะครับเป็นแบบแสงสีขาว แอล อี ดี เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมจอกลางนะฮะเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับเป็นลำโพง เจ บี แอล รอบคันมีระบบ Dolby Audio นะครับเครื่องเสียงเนี่ยกระหึ่มแน่นอนนะครับมาพร้อมระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะครับผม Air Auto นะครับแยกนะฮะเป็นแบบสามโซนนะครับผมมีหน้าซ้ายขวานะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังจะมีตัว control แอร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ปรับเอนให้นะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันอีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนตรงนี้มีช่อง Wireless Charger นะครับ รองรับกับมือถือที่รองรับ Wireless นะครับผมแล้วก็ช่อง Power Wireless สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดนะฮะช่องต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้มีให้นะครับตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับหัวเกียร์สภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนเป็นเกียร์แบบ อี ซี วี ที นะฮะจะมีโหมดนะฮะให้ได้ใช้ก็คือ Eco Normal Sport แล้วก็ อี วี Mode นะฮะแล้วก็ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ครบเลยที่วางแก้วสองใบนะฮะสภาพสวยนะสำหรับแป้นตรงนี้นะครับผมไม่มีร่องไม่มีร่อนไม่มีรอยช้ำจากการใช้งานหนักนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้มาพร้อมตัวเป่าลมนะฮะตรงเบาะนะจะมีลมออกตรงนี้นะครับทำให้เวลานั่งนานๆเนี่ยมันไม่แบบไม่ร้อนนะครับผมก็ถือว่าคือแบบจัดมาให้แบบจัดเต็มจริงๆสำหรับคันนี้นะเรื่องความพรีเมียมเรื่องความสะดวกความสบายความหรูหราความ luxury นะครับของตัว Camry นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปเช็คโครงสร้างตัวรถกันต่อนะครับในส่วนของซอกซอกด้านหลังขวานะฮะน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะฮะ label สติกเกอร์เดิมนะฮะเนี่ยหัวน็อตยังคมยังสวยหัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยเยิ้มจากการทำส่งทำสีใดๆเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเข้าไปดูด้านหลังกันต่อครับในส่วนของห้องผู้โดยสารที่ถือถือว่าเป็นจุดเด่นของตัว Camry เลยนะครับห้องโดยสารกว้างขวางนะครับพื้นที่เบาะเนี่ย legroom เหลือๆเลยนะครับนั่งสบายๆแล้วก็อย่างที่บอกไปมาพร้อมกับตัวคอนโซลตรงนี้อ่าขอแบบเป็นตัว control ตรงนี้นะครับผมเนี่ยครับเป็นที่วางแขนได้วางแก้วน้ำได้สองใบนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวเนี่ยครับระบบตรงนี้นะฮะปรับเอนได้นะครับทั้งซ้ายและขวานะครับผมแล้วก็ในส่วนของแอร์เนี่ยสามารถปรับได้ปรับเครื่องเสียงได้นะครับผมมีตัว control ตรงนี้ให้นะครับนี่ถือว่าสะดวกนะคนที่นั่งแถวสองเนี่ยสบายสุดๆเลยนะสำหรับตัว Camry เนี่ยเป็นรถที่นั่งโดยสารได้สบายมากๆนะครับผมมีในส่วนของม่านบังแดดนะฮะด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับเป็นแบบ private นะครับแบบนี้นะครับนี่นี่นะครับ เนี่ยสภาพสวยมากพร้อมใช้งานเลยนะ มีช่องแอร์แถวสองให้เรียบร้อยนะครับ ช่องชาร์จโทรศัพท์มือถือ สอง จุดนะฮะสำหรับเพดานตัวรถสะอาดสะอ้านไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆเลยครับ แล้วก็ซอกประตูเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หัวน็อตประตูไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะฮะ หัวน็อตยังคมยังสวยอยู่ ตัว scuff plate เงาๆแบบนี้นะครับพลาสติกตรงนี้ยังไม่ได้แกะออก แผงประตูเดิมเลยครับ สภาพสวยไม่มีช้ำนะครับผมเนี่ยครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆ ครบถ้วนสภาพไม่มีช้ำจากการใช้งานหนักมาแต่อย่างใดเลยนะครับผม ด้านท้ายก็เดิมๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเปิดดูด้านท้ายกันในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะครับผมกว้างขวางตามสไตล์ Camry อยู่แล้วนะครับผมกระเป๋าเดินทางหรือว่าถุงกอล์ฟใบใหญ่ๆเก็บได้สบายเลยครับสำหรับโครงสร้างด้านในเลยนะครับนะครับตะเข็บเดิมเป็นอาร์คเดิมไม่มีรอยโป๊ไม่มีรอยทำสีนะครับเดิมๆอย่างนี้รอยอาร์คเดิมยังอยู่นะครับผมไม่ได้มีการตัดต่อตัวรถหรือว่ามีการชนหนักแล้วก็ไปซ่อมใดๆมาแน่นอนนะครับผมล้อยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะฮะเก็บได้เป็นระเบียบแบบนี้เลยนะครับพวกนี้จะเป็นรอยซีลซิลิโคนเดิมนะครับอันนี้คือจะต้องมีนะฮะเนี่ยถ้าเป็นรอยสีอื่นทำมาเนี่ยแสดงว่ารถเนี่ยต้องไปชนหรือว่าไปทำอะไรมาแน่นอนนะครับผม ส่วนน็อตฝาท้ายนะนี่ฝาท้ายสังเกตหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะแสดงว่าฝาท้ายเนี่ยไม่เคยแกะซ่อมหรือว่าแกะทำสีนะสังเกตหัวน็อตเนี่ยยังคมยังสวยนะฮะคือฝาท้ายเดิมเลยครับผมไม่ได้มีการแกะซ่อมหรือว่าแกะทำสีนะครับผม ส่วนแผงประตูนะครับด้านหลังซ้ายฝั่งนี้นะครับผมเนี่ยสภาพสวยเลยครับไม่มีช้ำนะที่วางแขนตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์วัสดุหนังต่างๆเนี่ยสภาพสวยเลยครับไม่มีร่องไม่มีร่อนจากการใช้งานหนักหรือว่ามีรอยช้ำแต่อย่างใดนะครับผมเนี่ยครับแล้วก็ซอกประตูเดิมด้านหลังนะฮะหัวน็อตยังคมยังสวยมาร์คสีแต้มสีโรงงานอยู่ครบไม่ได้มีการแกะซ่อมหรือว่ามีการชนหนักจากด้านข้างมาแน่นอนนะครับผมคันนี้ผมเช็คแล้วนะฮะว่าเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยเดิมแท้โรงงานไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะเปลี่ยนครับแผงประตูเดิมเลยครับสภาพสวยไม่มีช้ำที่วางแขนสภาพสวยๆนะฮะวัสดุทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติตรงนี้พลาสติกเดิมโรงงานนะยังไม่ได้แกะออกเลยเนี่ยพลาสติกเดิมๆเลยนะครับผมแก้มด้านในเนี่ยน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับเนี่ยมาร์คสีหัวน็อตอยู่ครบน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะประตูเดิมไม่ได้มีการแกะซ่อมทำทรงทำสี scuff plate เงาๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเพจตัวรถเนี่ยต้องมีเลยนะครับถ้าไม่มีเนี่ยซื้อไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้โอนไม่ได้มันมีเลขเครื่องเลขตัวถังอยู่ตรงนี้แล้วก็เดือนปีผลิตอยู่ตรงนี้นะครับสติกเกอร์มอกเดิมเลยครับผมน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะน็อตซอกต่างๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมประตูเดิมนะฮะรอบคันเช็คให้แล้วนะครับรถรับประกันนะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับผมหากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ มาเดี๋ยวไปส่องในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเบนซินขนาด สองจุดห้า ลิตรนะฮะบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะให้พละกำลังนะครับรวมกันอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า แรงม้านะครับผมระบบไฮบริดแบตเตอรี่ใหม่นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับพร้อมรับประกันจาก Toyota นะครับผมสภาพห้องเครื่องภายในนะครับไม่มีรอยรั่วซึมใดๆนะครับสภาพห้องเครื่องสะอาดนะครับผมโครงสร้างตัวถังเดิมนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนักนะหรือว่าพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะเช็คประวัติได้เพราะว่าเป็นรถหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ชัดเจนนะครับโครงสร้างหนักเลยครับผมโช้คเดิมเบ้าโช้คฝั่งนี้สปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบสวยงามนะฮะน็อตตัวโช้คไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับไม่ได้มีการตัดต่อตัวรถหรือว่าเอาไปโดดเตี้ยเพิ่มนะฮะอันนี้คือเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ดูด้านในนะครับนี่จุดแก้มด้านในนะฮะถ้ารถไม่ได้มีการชนมาเดี๋ยวตรงนี้เขาไม่ได้แกะซ่อมแน่นอนครับผมแก้มในเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบฝากระโปรงฝั่งนี้นะฮะหัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะนะฮะเดิมๆหมดเลยนะครับยังไม่เคยแกะซ่อมเนี่ยครับพวกนี้ถ้ามีการแกะซ่อมเนี่ยหัวน็อตเนี่ยสังเกตนะมันจะมีรอยประแจไขแน่นอนครับรวมถึงฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะไม่มีรอยขูดขีดจากประแจหรือว่ารอยเยิ้มจากการทำสีมา ส่วนแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยครับรวมถึงจุด label สติกเกอร์ตัวรถนะฮะยังคงแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาไม่มีรอยสาดสีมาแต่อย่างใดนะครับผมพวกตามสปอร์ตเมนอาร์ตตรงฝากระโปรงหรือว่ารูระบายความร้อนยังคมยังสวยอยู่นะครับผมส่วนคานนะครับหม้อน้ำด้านขวานะครับนี่ครับไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับรูกลมคมกริบเหมือนเดิมนะครับด้านซ้ายเช่นเดียวกันนะครับสภาพเหมือนกันเลยนะครับซ้ายขวาเหมือนกันเนี่ยอันนี้คือเรื่องปกติแต่ถ้าซ้ายอย่างขวาอย่างเนี้ยคือผิดปกติแน่นอนนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคันนี้นะครับกับตัวเจ้าตัว Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับบอกเลยว่า คุ้มมากครับผมรถสวยไมล์น้อยประวัติดีนะฮะพร้อมใช้งานเลยราคาเพียง เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะเลขไมล์แค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นใครสนใจรีบติดต่อเลยนะครับรถหลุดจองมักจะอยู่ไม่นานครับโทรหรือแอดไลน์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก ได้เลยนะครับผมมาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด ย่านหนึ่ง มีนบุรีจังหวัดกรุงเทพนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ